สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับนี่คือรายการพาเที่ยวแล้วเลี้ยวชม หรือเลี้ยวกินมีสองสองเวอร์ชันมื่อนี้สิพาพี่น้องไปเบิงควายงามครับซึ่งควายตัวนี้ไม่เหมือนไม่ธรรมดาไม่เหมือนตัวอื่น เป็นควายที่สมบูรณ์ตามโงเ่เฮงกันบ่
ควายใหญ่ควายงาม
ผมอาจารย์เปเป้เมืองโคราชดำเนินรายการแล้วก็คู่แฝดอีสานโอสายันเอสัญญาครับนำพี่น้องไปเบิงปะ พาพี่น้องมาเบิงครับนี่ปานเทพครับชื่อว่าน้องปานเทพอายุสามปีหนึ่งเดือน สรีระร่างกาย สมบูรณ์ถูกต้องตามโงเ่เฮงของควายไทยครับ งามไปเลยใส่ถุงเท้าพร้อม งาม
อัตลักษณ์ควายไทย
นี่ตัวตะเราควายไทยครับใหญ่อีหลีตัวนี้ใหญ่ถือว่าใหญ่สามปีนี่อ้วน เป็นตันล่ะครับ
โอ้ยาวเนาะ
ประมาณตันพอดีครับ
ตันโอ้ยยังยังยัง เสื่องคุณบ่นี่คุณแล้วบ่
คุ้นอยู่ครับ
เออ
ขี่ได้
ได้มาจากอายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดเดือนครับออกมา
สิบเอ็ดเดือน ตอนนี้ประเมินราคา
ประมาณสามแสนนี่แหละครับ
นี่สามแสนนี่บ่เพราะว่ามันเป็นกล้วยกล้วยงามกับพี่น้อง เป็นพอพันธุ์
พอพันธุ์เลยแหละ
พอพันธุ์บ่เขาเขามาทับหรอไป
ทับมือเช้าก็ทับผสมอยู่ครับ
นั่นเห็นบ่เขากับมีรายได้
ของไผได้
ของพ่อตำรวจไหมลุงใจอาหน่อยเฮานี่
อ๋อ
อันนี้สามปี ใหญ่ อาบน้ำเสมอวะ
มันหนาวก็บ่ได้อาบแล้วครับมื้อนี้
บ่
เพิ่งอาบมื้อนี้แล้วมันมันยังไข้แน่อากาศ
นี่เจ้าของเพิ่นครับเจ้าของเพิ่นฮักหอมถนอมครับเพราะว่ามันหาบ่ได้อีกแล้วควายงามแบบนี้
พอ
ฟังแปดริ้ว
พอปังแปดริ้ว
ปางแปดริ้ว
ปังแปดริ้วอันนี้หมู่กันกับโอเอ
ปังแปดริ้ว โอเอาเอวะ
หมู่กันเรียนนำกัน
ครับผม
เออเรียนนำกันนะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้รักษาพันธุ์นี้ไว้ ปังเทพปังเทพ
ปานเทพ
ปานเทพเนาะ
หมุนหมุน
เออโชว์ล่ะโชว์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 
พวนนะเว้ย ยาวคัก
โอ้
ยืนเที่ยงๆลูกบุ้ยส่งเพิ่น
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามรับชมคลิปมือนี้ควายไทยควายงาม ควายโตโมโหล้านสรีร่างกายโอ้ยบ่ต้องห่วงล่ะ
บ้านงอยตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
นี่
อ๋อนี่ควายบ้านง้อย
อืม
ครับผม
ตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบ่ไกลบ่ไกลครับอยู่ใกล้บ้านนาคานี่เองห่างมาประมาณสองกิโล
อ่า
ให้พี่น้องอยากมากอะติดตามชมได้หรือผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์
ครับ
ติดต่อมาได้
ที่เบอร์เบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าแปดแปดห้าหนึ่งเจ็ดสามหกสามแอดครับ
อ่า
ตามนั้นนะครับพี่น้องนี่คืออ่าผสมพันธุ์ควาย ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ได้รับความขอบคุณจากเจ้าของควายครับ สำหรับผมเปเป้เมืองโคราชและทีมงานขอกราบลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ นี่ปานเทพครับควายงามควายหาเบิ่งยาก ฝากกับพี่กับน้องผู้ใดอยากทับควายติดต่ออะไรครับตามที่เบอร์โทรบอกไว้ละ อันนี้คือควายงาม จากทัดเท่าแปดริ้วครับปังแปดริ้ว
เป็นพ่อของเขา
เป็นพอ อันนี้ครับสามปีหนึ่งเดือนครับพี่น้องงามทำเนี่ยงามครับ ช่วยเหนียวมาแล้ววะ